สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพายในช่อง The Helper อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เปิดตัวมาด้วยกล้วยไม้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งพายได้ F มาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนที่ได้มาก็จะเป็นแท่งหน้าตาประมาณนี้ค่ะ และหลังจากที่เราดูแลประมาณสักเดือนครึ่งนะคะ ก็จะได้ดอกบลูมแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพายจะพาไปดูเทคนิคการทำดอกแบบนี้ในเดือนครึ่งนะคะ แล้วก็เกือบลืมแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ ดอกนี้นั่นก็คือ เอื้องคำกิ่วนั่นเองค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะ เกิดมาเป็นดอกไม้ไทยจะมีชื่อเดียวก็จะเสียชาติภูมิดอกไม้ไทยไปหมดนะ เอื้องคำกิ่วก็เช่นเดียวกันค่ะ เขามีหลายชื่อด้วยกันค่ะ อย่างชื่อแรกนะคะก็คือเอื้องเก๊ากิ่วนะคะ ซึ่งก็คือการออกเสียงคำว่าคำในภาษาเหนือเป็นคำว่าเกานั่นเองค่ะ แล้วต่อไปก็คือจะเป็นเรียกตามอย่างแม่ฮ่องสอนก็จะเรียกว่าเสมิงอายนะคะสำหรับชาวเชียงใหม่จะเรียกว่าเอื้องตีนนกหรือเอื้องตีนเป็ดนะคะ ซึ่งในคำว่าเอื้องตีนเป็ดเนี่ยก็จะเรียกทั่วไปกันในภาคเหนืออีกด้วยค่ะสำหรับเอื้องคำกิ่วนะคะ จะพบมากในป่านะคะ ในช่วงนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษายนของทุกปีนะคะ จะมีการบานในป่าธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าใครไปเข้าป่าดิบแล้งในภาคเหนือและภาคอีสานของไทยนะคะ ก็มีโอกาสสูงที่จะได้เจอกับเอื้องคำกิ่วนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าเอื้องตัวนี้นะคะ ก็อยู่ในสกุลเดียวกับสกุลหวายนั่นเองนะคะ หรือเดนโดรเบียมค่ะ มีชื่อสามัญว่า The Noble Dendrobium ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็มาจากชื่อวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า Dendrobium nobile นั่นเองค่ะ ตามธรรมชาติแล้วนะคะ เอื้องคำกิ่วเนี่ยจะมีหลายสีที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ป่านะคะ มีทั้งขาวล้วน เหลือง ชมพู หรืออาจมีแต้มดำค่ะ ซึ่งทั้งนี้เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ตามธรรมชาตินะคะ ทำให้มีสีได้ variable เยอะมากๆเลยค่ะ ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ และทนแดดได้ดีค่ะ ด้วยลักษณะที่แตกต่างกันนี้นะคะทำให้มีชื่อเรียกเฉพาะเจาะจงลงไปอีกค่ะ อย่างเอื้องที่มีแต้มดำลายจุดแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าเอื้องคำกิ่วตาดำค่ะ และถ้าเป็นชนิดที่มีดอกสีชมพูอมม่วงนะคะแล้วเป็นกลีบดอกบิดแบบนี้ จะเป็นชื่อเฉพาะก็คือเอื้องเก๊ากิ่วแม่สะเรียง หรือตอติเลนะคะ หรือบางคนก็เรียกเก๋ๆว่าทวิตเดนโดรเบียมนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆคำว่าตอติเลนี้นะคะ ก็มาจากชื่อวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า Dendrobium tortile ซึ่งฟังเพี้ยนมาเป็นตอติเลนั่นเองค่ะ กลับมาดูที่เอื้องคำกิ่วของเรานะคะ สังเกตว่ากลีบเลี้ยงแล้วก็กลีบดอกของเขานะคะ จะมีสีขาวนวลนะ หรือว่าเป็นสีอมครีมนะคะ ตรงปากของดอกเนี่ยนะคะ จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ จนถึงเหลืองเข้มเลย เป็นสีสดใสแบบนี้ค่ะ กลีบดอกนะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆคลื่นค่ะ มีการบิดเกลียวเล็กน้อยนะคะ ดอกจะออกเป็นช่อๆนะคะ ในแต่ละช่อเนี่ยจะมีประมาณสัก 2-4 ดอกค่ะ แล้วก็เป็นก้านช่อดอกแบบสั้นค่ะ เมื่อดอกบานแล้วนะคะ สามารถอยู่ได้นานประมาณ 2-4 สัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะ อย่าให้ขาดน้ำ ถ้าไม่ขาดน้ำก็จะอยู่ได้นานขึ้นค่ะ และเมื่อดอกเหี่ยวร่วงโรยไปนะคะ นี่กลีบดอกก็จะเริ่มแห้งลงแห้งลงนะคะ จนเป็นแบบนี้ แล้วตรงก้านดอกก็จะหลุดไปเองค่ะ สำหรับใบนะคะ จะเป็นใบค่อนข้างหนาและก็เหนียวค่ะ มีปลายมนหยักเว้าตื้นๆนะคะ ใบเนี่ยจะมีสีเขียวแบบนี้นะคะ ในส่วนของลำต้นนะคะ จะเป็นกลมๆเป็นลำแบบนี้นะคะ สีเหลืองทองนะคะ ซึ่งลำต้นจะมีผิวแห้งเป็นร่องตามยาวนะคะ ปกติจะขึ้นเป็นกอตรงค่ะ และมักจะทิ้งใบเมื่อออกดอกค่ะ เป็นกล้วยไม้อิงอาศัยนะคะ ปกติจะเจอเกาะอยู่ตามต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวตอนหน้าจะมาสอนการล่อรากแล้วก็เคล็ดลับให้ออกดอกไวโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยนะคะ สำหรับวันนี้พายขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนหน้าเจอกันนะคะ กับเคล็ดลับที่อยู่ตรงท้ายกระถางนี้เองเพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวตอนหน้ามาเฉลยกันค่ะ และต้องขอขอบคุณเจ้าของรูปภาพอื่นๆนะคะ ที่ใช้ในการประกอบคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ